ติด TOP 10 ประจำสัปดาห์นี้ครับ นี่คือ 8 อันดับปีกยอดแย่ที่แมนยูไนเต็ดซื้อมาร่วมทีม เดี๋ยวจะมีใครกันบ้าง ไปรับชมทั้ง 8 อันดับเลยครับ ทุกคนกับรายการติด TOP 10 อันดับที่ 8 ครับ กาเบรียลโอแบตอง แมนยูได้เงินค่าตัวเป็นสถิติโลกครับในช่วงเวลานั้นที่พวกเขาขายคริสเตียโนโรนัลโดให้เรอัลมาดริดในราคา 80 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์ปี 2009 ครับ จากนั้นพวกเขาก็ทุ่มเงินเสริมทัพด้วยการคว้าตัวโอเบตองจากบอกโดมาร่วมทีมครับเพื่อเป็นหนึ่งในตัวแทนของโรนัลโดแต่นักเตะครับไม่ประสบความสำเร็จเลยครับโอเบตองแทบไม่สามารถทดแทนการจากไปของ CR7 ได้เลย สุดท้ายก็ต้องตัดสินใจขายให้นิวคาสเซิลในซัมเมอร์ 2011 อันดับที่ 7 ครับ ดาวิดเบลิยงกับโรนัลโดย้ายมาเล่นกับแมนยูไนเต็ดพร้อมๆกันครับในช่วงซัมเมอร์ปี 2003 และทั้งสองคนก็เล่นในตำแหน่งปีกเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามครับสถานการณ์ชีวิตของพวกเขานั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โดยปีศาจแดงที่ยอมควักเงินจ่ายให้ซันเดอร์แลนด์ 2 ล้านปอนด์แต่ดาวเตะสายเลือดเฟรนช์ไม่สามารถแจ้งเกิดในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้เลยครับ เขายิงไปเพียง 8 ประตูจากการลงเล่น 40 เกมตลอดทุกรายการ ต่อมาก็ถูกส่งไปยืมตัวกับขุนค้อนเวสต์แฮมครับ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จอยู่ดี สุดท้ายเบลิยงเลือกย้ายกลับไปฝรั่งเศสกับนีสครับในปี 2006 หลังจากใช้เวลายืมตัวอยู่ที่นั่น 1 ซีซั่น อันดับที่ 6 ครับโรลันโทซิสดาวเตะชาวเซอร์เบียย้ายมาจากปาร์ติซานเบลเกรดมาเล่นในโรงละครแห่งความฝันครับเมื่อมกราคมปี 2019 ด้วยค่าตัว 7 ล้านปอนด์กับความหวังที่จะสร้างความแตกต่างให้กับทีม แต่ทว่าไม่นานนักเตะก็โดนส่งไปเล่นแบบยืมตัวกับ FC โคโลนหลังจากเล่นกับแมนยูได้ 5 เกมเท่านั้น โดยโทซิสอำลาปีศาจแดงแบบถาวรครับช่วงซัมเมอร์ปี 2010 เพื่อไปเล่นให้กับ CSKA มอสโก อันดับที่ 5 ครับวินฟรีดซาฮายูไนเต็ดสร้างเสียงฮือฮาอีกครั้งครับด้วยการเซ็นสัญญาคว้าตัวซาฮาจากคริสตัลพาเลซด้วยค่าตัว 15 ล้านปอนด์เมื่อช่วงเดือนมกราคมปี 2013 แต่ก็ยังถูกส่งกลับไปยืมตัวกับพาเลซต้นสังกัดเดิม จนกระทั่งจบซีซั่นนั้นครับเหมือนซาฮาจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นแรกของอเล็กเฟอร์กูสันในการสร้างทีมใหม่แต่กลับกลายเป็นว่าเขาคือผู้เล่นคนสุดท้ายที่กุนซือสัญชาติสกอตติชซื้อมาร่วมทีมเพราะเฟอร์กูสันก็ประกาศวางมือในซัมเมอร์นั้นและจะว่าไปซาฮาก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่เต็มไปด้วยพรสวรรค์แห่งวงการลูกหนังเมืองผู้ดีทีเดียวครับ โดยเขาได้รับการโหวตคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมปี 2012 ด้วย แต่อย่างไรก็ตามครับนักเตะแทบจะหมดอนาคตเลยครับในยุคของเดวิดมอย เขาได้ลงสนามตัวจริงเพียง 2 เกมเท่านั้นครับก่อนจะย้ายกลับมาที่คริสตัลพาเลซ อันดับที่ 4 ครับเมมฟิสเดอปายย้ายมาเล่นกับแมนยูไนเต็ดด้วยความหวังมหาศาลครับหลังจากที่สโมสรยอมจ่ายเงิน 25 ล้านปอนด์เพื่อคว้าเขามาจาก PSV ในช่วงซัมเมอร์ปี 2015 ครับ ซึ่งเดอปายได้รับโอกาสสวมเสื้อเบอร์ 7 แม้เขาจะได้ชื่อเป็นนักเตะที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์แห่งวงการฟุตบอลดัชแต่ศักยภาพของนักเตะก็ไม่สามารถงัดออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ สุดท้ายเขาก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าครับในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเพราะลงสนามไป 53 เกมยิงได้เพียง 7 ประตู และซีซั่นต่อมาเขาได้ลงสนามเพียง 8 เกมเท่านั้นครับก่อนจะโดนขายทิ้งให้กับโอลิมปิกลียงในมกราคมปี 2017 อันดับที่ 3 ครับอังเคล ดิมาเรียต้องบอกว่านี่คือความสุ่มเสี่ยงที่ย่ำแย่ที่สุดครับสำหรับยูไนเต็ดในการที่พวกเขาทุ่มเงินมหาศาลเพื่อคว้าตัวดิมาเรียมาร่วมทัพเพราะนักเตะทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังครับและทัศนคติก็ย่ำแย่อีกต่างหากในตอนนั้นแมนยูทุ่มเงินเกือบ60 ล้านปอนด์ครับเพื่อกระชากตัวดาวเตะมาจากราชันชุดขาวโดยในเวลานั้นจำนวนตัวเลขที่ทีมจ่ายไปถือเป็นสถิติการย้ายทีมในเกาะอังกฤษทีเดียวครับโดยดิมาเรียได้รับเกียรติให้สวมเสื้อเบอร์ 7 แม้เขาจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับใน4เกมแรกยิงไป2ประตูจัดไป2แอสซิสต์แต่เหมือนนั่นจะเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของดิมาเรียแล้วแหละครับเพราะหลังจากนั้นทุกอย่างก็กลับตาลปัตรยิ่งไปกว่านั้นการที่นักเตะและครอบครัวไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่เมืองแมนเชสเตอร์ได้ทำให้ดิมาเรียล้มเหลวครับโดยเฉพาะภรรยาของเขาที่ประกาศชัดเจนครับว่าเกลียดเมืองแมนเชสเตอร์เข้าไส้จากการโดนโจรปล้นบ้านครับสุดท้ายดิมาเรียก็ย้ายไปประสบความสำเร็จกับปารีสแซงต์แชร์กแมงในที่สุด อันดับที่ 2 ครับเจดอนซานโชแมนยูไนเต็ดพยายามเที่ยวไล่เที่ยวคืออยู่นานครับกว่าจะคว้าเจดอนซานโชมาร่วมทีมได้ในยุคของโอเล่กุน่าโซชาครับที่ทุ่มเงินถึง73ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ปี 2011 ครับคว้านักเตะมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่ผลงานของซานโชกลับไม่เป็นไปอย่างที่สาวกเรดเดวิลต้องการครับเมื่อเขายิงไปเพียง12ประตูและ6แอสซิสต์จากการลงเล่น82เกมทุกรายการกับแมนยูแถมนักเตะยังเจอปัญหาหนักทั้งในและนอกสนามและเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาดาวเตะวัย 23 ปีพลาดการลงสนามถึง 4 เดือนเนื่องจากต้องรับมือปัญหาด้านร่างกายและสภาพจิตใจแถมล่าสุดเขาก็ยังมีปัญหากับเอริกเทนฮากกรณีที่ออกมาตอบโต้กุนซืออีกอย่างดุเด็ดเผ็ดมันซานโชบอกว่าเขาคือแพะรับบาปซึ่งปัจจุบันซานโชก็ยังไม่ได้มีการเคลียร์ใจกับกุนซือชาวดัตช์แต่อย่างใดสุดท้ายครับก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรสำหรับจาดอนซานโช และอันดับที่ 1 ครับปีกยอดแย่ที่แมนยูไนเต็ดคว้ามาร่วมทีมแอนโทนี เอริกเทนฮากเร่งเร้าให้แมนยูไนเต็ดคว้าเด็กเก่าของเขารายนี้มาร่วมทัพในซัมเมอร์แรกที่เขามารับงานคุมทีมแมนยูด้วยค่าตัวถึง 85 ล้านปอนด์ครับทั้งที่มีการประเมินว่าฝีเท้าของแอนโทนีไม่น่าจะเกิน 40 ล้านปอนด์เท่านั้นแม้จะย้ายมาแล้ววูบว่าปราดเปรียวเล่นได้อย่างเร้าใจลีลาหมุนก็ชัดเจนแต่กับค่าตัว 100 ล้านยูโรและผลงาน 63 เกม 8 ประตู 3 แอสซิสต์ถือว่าน่าผิดหวังมากๆครับกับค่าตัวที่แมนยูไนเต็ดจ่ายไปแถมไม่พอครับแอนโทนียังพกเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลตามมาเกาะแกะอยู่ไม่ห่าง และนี่แหละครับคือคอนเทนต์ติด TOP 10 ประจำวันนี้ทุกคนอยากรู้เรื่องอะไรสงสัยเรื่องไหนที่นอกเหนือจากผลการแข่งขันคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับเดี๋ยวผมจะไปหามาทำคอนเทนต์ให้ทิ้งท้ายตรงนี้ครับใครอยากได้ทัศนะจัดเต็มครบทุกคู่มาทุกลีกพร้อมกับพูดคุยกับกูรูตัวจริงจาก Sport Pool แอดมาได้เลยครับที่ @gurusportv1